สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องKOnG_Channel นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ ตัว Bonbebe นะครับ Mini Booster เนาะก็คือเป็นเก้าอี้นั่งสำหรับทานข้าวนะครับ ก็ใครที่ อยากจะซื้อให้ลูกนะครับ ตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ขวบนะครับ หรือ 15 กิโลเนี่ย ก็คือซื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมา unbox ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูกันเนาะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ผมจะเริ่มเปิดกล่องเลยเนาะ เปิดไงวะอ๋อนี่ครับ อ๋อมันติดสกอตเทปข้างๆนะครับ เปิดสกอตเทป ตัวกล่องก็เป็นสีขาวนะครับ เนาะข้างบนก็เขียนว่า Bonbebe Mini Booster นะครับ สำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ตัวที่ซื้อมานี้เป็นสี สีอะไรวะ คุณแม่ซื้อสีอ๋อเป็นสีพีช
สวัสดีตอนบ่าย คุณสบายดีไหม
สีพีชนะครับ โอเค นี่เนาะพอ unbox มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เนาะ
โอเค
นะครับ <coughs> ก็ห่อมาอย่างดีนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรเนาะโอเคครับ ก็ นี่นะครับ สีพีชนะครับ โอเค ก็สำหรับเด็กเนาะมีเห็นเขาบอกว่ามีถุงมาให้ด้วยนะครับ นี่เนาะ เป็นถุง Bonbebe นะครับ นี่ สำหรับใส่ตัวนี้นะครับ ก็เผื่อไปข้างนอกเนาะก็ได้ใส่นะครับ ใส่ได้เนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็ในถุงนี้มี คู่มือนะครับ ใช้งานเนาะผมลองดูซิ Instruction นะครับ Manual ก็มีบอกวิธีใช้งานนะครับ นี่เนาะมีบอกวิธีใช้งานข้างในนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองดูซิ <coughs> บอกกดปุ่มข้างๆนะครับสำหรับเด้ง โอ้นี่นะครับ เด้งขึ้นมาเนาะ พอกดข้างๆอีกทีก็หุบลงไปนะครับ นี่เนาะ โอเค ก็พลาสติกแข็งแรงดีนะครับ เป็นแบบ food grade เนาะนะครับ ส่วนตัวขาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ความสูงก็ได้อยู่นะครับ สูงเท่าไหร่วะ ผมดูซิในนี้มีไม่บอกไหมวะ ไม่มีบอกนะครับ อ๋อ นี่เนาะ Dimension นะครับ สำหรับ Open แล้วสูง 42 40 49 นะครับ สำหรับเด็ก 3 เดือน 6 เดือนเนาะ หรือ Maximum Weight 15 เนาะ มีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดความสูงอะไรเนาะ เดี๋ยวผมลองกางดูซิว่า กางยังไงเอ่ย เปิดตรงนู้นก็มีอยู่นี้เนาะ อึ๊บ นี่เนาะ นะครับ นี่นะครับ กางมาง่ายๆเนาะ คุณแม่ก็กางได้นะครับ มือเดียวนะ ส่วนการพับเก็บนะครับ ก็คือมันจะมี เดือยอยู่ตรงข้างล่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็กดมันก็จะเก็บ พับเก็บมาได้ ลองพับเก็บ เอ๊ะ ทำไมไม่ นี่เนาะ พอกดเดือยปุ๊บก็พับเก็บนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ พับเก็บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองกางหน่อย อึ๊บ โอเคครับ ก็ตรงนี้ก็มีสายรัดนะครับ ข้างหลัง นี่เนาะ สายรัดสำหรับรัดกับเก้าอี้ได้นะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ข้างล่างนะ สายรัดปรับระดับได้เนาะ มีสายระดับวัดอยู่ก็ปรับ ตามขอบโต๊ะเนาะ ได้ไหม เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น เอาข้างล่างนี้เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ก็เป็นสายล็อกตัวเนาะ ล็อกขาลูกนะครับ อันนี้กดปลดล็อกตรงกลาง ใส่ก็ล็อกแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค ไหนลองน้องมานั่งเหรอ ไหนจะน้องมานั่งด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค ไหนน้องลองนั่งดูนะครับ เดี๋ยวผมน้องลองมานั่งดู ลูกสาวผมนะครับ อายุ 6 เดือนพอดีเนาะ มา ไหนลองนั่งดูสิคะ ชอบไหมเอ่ย อึ๊บ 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 เอ้ย อึ๊บ นี่ครับ ก็ ใช้ได้นะครับ รัดอะไรได้เรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ รัดดิ อึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยครับ ก็รีวิวของ Bonbebe นะครับ Mini Booster เนาะ ตัวนี้นะครับ ก็คุณภาพสมราคานะครับ น้องก็นั่งได้นะครับ ถึงประมาณ 6 เดือนถึง 3 ปีก็น่าจะนั่งได้อยู่นะ พลาสติกแข็งแรงครับ ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ครับก็เมื่อกี้ลืมนะครับว่า <laughs> มีวิธีมันสามารถถอดถาดได้นะครับ โดยการที่เรามีปุ่มอยู่ข้างล่างตรงนี้ 2 อันเนาะกดปุ๊บมันก็ดึงถาดออกมาได้ นี่นะครับปุ่มอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้ นี่นะครับ โอเค ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม เอ้ย อ่ะ บ๊ายบายผู้ชมหน่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ